ช็อกเด็ก สิบสี่ เสียชีวิตจากการฉีดผีเสื้อเข้าร่างกาย ล่าสุดมีเด็กชายวัย สิบสี่ ปีจากประเทศบราซิล เสียชีวิตด้วยอาการแพ้จากการฉีดผีเสื้อเข้าร่างกาย โดยสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากความคึกคะนอง หรือ challenge ออนไลน์ จากการรายงานเด็กชายดาวิโนโมริเอราเริ่มอาเจียนและมีอาการอ่อนเพลียในตอนแรก ก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่เป็นอันดับสามของรัฐบายา แต่ทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถรักษาอาการของเขาได้ เมื่ออาการของเขาแย่ลง เขาได้สารภาพว่าตนเนี่ยได้ฉีดผีเสื้อเข้าขาขวาของตน ในขณะนี้ชนิดของผีเสื้อที่ฉีดเข้าร่างกายของเด็กหนุ่ม ยังไม่มีผลวิจัยออกมาว่าเป็นผีเสื้อชนิดใด แต่มีข้อสรุปออกมาว่าน่าจะเป็นผีเสื้อจักรพรรดิที่กินต้นไฟเดือนห้าเป็นอาหาร ในช่วงตัวอ่อนซึ่งเป็นพิษต่อร่างกาย มาเซโล ดูอาร์ตผู้เชี่ยวชาญด้านผีเสื้อจากมหาวิทยาลัยเซาเปาโล ได้บอกว่าผีเสื้อนั้นมีความซับซ้อนทางชีววิทยามาก และของเหลวในร่างกายของพวกมัน ยังไม่มีการศึกษาในเชิงลึกว่ามีพิษต่อมนุษย์หรือไม่ ในขณะนี้การเสียชีวิตของเด็กหนุ่มถูกสันนิษฐานว่ามีสาเหตุจากพิษที่อยู่ในตัวของผีเสื้อที่ฉีดเข้าไป และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ challenge ดังๆในอินเทอร์เน็ตจะเลยเถิดจนเกิดความเสียหายต่อผู้คน แล้วถ้าเป็นคุณล่ะจะลองทำ challenge แบบนี้หรือเปล่า ฝากกดถูกใจ กดติดตามและคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ